พี ที ฟอร์ ยู กายภาพบำบัดเพื่อคุณขอเสนอ โรคปวดยุคใหม่ในสังคมก้มหน้า หรือ Text Neck Syndrome Text Neck Syndrome คือ ภาวะปวดคอจากการก้มใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน ทำให้เกิดอาการเมื่อยบริเวณกระดูกช่วงต้นคอยาวจนถึงกลางหลัง จากรูปจะเห็นได้ว่า เมื่อเราก้มคอมากขึ้น จะทำให้กล้ามเนื้อคอและบ่าทำงานหนักมากขึ้น โดยหากก้มใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อกันนานกว่า สิบ ชั่วโมง จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อคอและบ่าทำงานหนักและเกิดการล้าได้ ซึ่งหากทำเช่นนี้ติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งาน ก็จะมีความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายค่ะ พี ที ฟอร์ ยู วันนี้จะขอแนะนำการจัดการและการดูแลตนเองเบื้องต้นแบบง่ายๆ มาฝากกันนะคะ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะใช้โทรศัพท์มือถือ ควรยกโทรศัพท์มือถือขึ้นให้ศีรษะก้มเพียงเล็กน้อยหรือประมาณ สิบห้า องศา เพื่อลดการทำงานของกล้ามเนื้อคอบ่า และเลือกการใช้หูฟังแทนการถือโทรศัพท์นะคะ การนั่งควรปรับท่าทางการนั่งให้ถูกต้องตามหลักการยศาสตร์ คือหลังตรง และไม่ควรนั่งติดต่อกันนานกว่า สามสิบ นาที เพื่อลดการทำงานของกล้ามเนื้อหลังนะคะ สำหรับการนอน ควรใช้หมอนที่มีความสูงประมาณ หก นิ้ว และมีความกว้างพอดีกับช่วงของบ่าไหล่ เพื่อช่วยพยุงกระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวที่เหมาะสมที่สุดค่ะ พี ที ฟอร์ ยู กายภาพบำบัดเพื่อคุณในชุดถัดไป จะเป็นการนำเสนอวิธีการบริหารง่ายๆ เพื่อบรรเทาอาการปวดคอ อย่าลืมติดตามกันนะคะ